สดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดาราวดีพานิชนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ มาจากศูนย์ความเป็นเลิศหรือว่า CED-Square นะคะ วันนี้ได้นำนวัตกรรมค่ะ ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือว่า stroke นะคะ ซึ่ง stroke เนี่ยค่ะจะมีภาวะอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยค่ะ เราเลยได้ดีไซน์ขึ้นมาหลายซีรีส์เลยค่ะ เรามาค่ะ ชื่อว่า Sit to Stand ค่ะ Sit to Stand เป็นท่าฝึกลุกยืนเบื้องต้นที่เราใช้ในการ ดูว่าคนไข้มีสมรรถภาพเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ แต่เรามองว่าบางคนนะคะแค่จะลุกยืนยังเป็นเรื่องยากเลยค่ะ แล้วเราเชื่อว่าการที่เราลุกขึ้นยืนขึ้นได้จะทำให้เราสามารถเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เครื่องนี้เลยดีไซน์ขึ้นมาเพื่อเป็นแรง support ให้สามารถช่วยลุกยืนขึ้นได้ค่ะ โดยรีโมทนะคะสามารถปรับได้ถึง 10 ระดับค่ะ เราจะปรับระดับอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ มีแรงช่วย ถ้าเราแรงช่วยประมาณ 50 กิโลกรัมจะอยู่ที่ระดับ 9 ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเรานะคะ ปกติจะมีที่ล็อกเท้าค่ะมาด้วยสำหรับคนที่ยังไม่แข็งแรงดี แต่ในกรณีที่แข็งแรงดีมากขึ้นแล้ว เราก็จะมีระบบช่วย ซึ่งเป็นสปริง support ที่มายกตัวง่ายขึ้นใช่ค่ะ แล้วทำไมเราต้อง train ลุกยืน เพราะว่ากล้ามเนื้อขาเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายค่ะ อันนี้ก็เลยชื่อว่า sit to stand สำหรับฝึกลุกยืนค่ะ
หน่วยงานสนใจต้องติดต่อยังไงครับ
ถ้าสนใจนะคะ ขออนุญาตขายของค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ CED Square นะคะและหรือว่าโทรหาอาจารย์บรรยงได้เลยนะคะ หรือว่าเพจ Facebook สามารถกดติดตามและ <laughs> subscribe ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ฝาก CED Square ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ